ตอนนี้เราอยู่ที่อีกมุมหนึ่งของวัดเขาสารพัดดีนะครับ หรือวัดไกลกังวลเขาสารพัดดี ศรีเจริญธรรมนะครับ แต่ที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าเขาสารพัดดี ที่เรามองเห็นอยู่นี่คือสระน้ำขุดไว้สำหรับพวกสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยนะครับ ที่ได้อาศัยน้ำจากบ่อนี้ดื่มกินนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นกวางนะครับมากิน พอเราขึ้นมานิดนึงก็จะเป็น ป่าไม้ในบนเขานะครับ ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์อยู่ แต่ว่าก็ มันกำลังปลีใบออกมา พอ ยกขึ้นมาอีกนิดนึงที่เราเห็นมองขาวๆอยู่นั่นก็คือ ศาลาพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ ซึ่งเป็นสีขาวๆดูแล้วน่าจะเสร็จไปแล้วประมาณเกิน 90% อยู่ ทาสีขาวเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือพระเจ้าห้าพระองค์ อยู่ซ้ายมือคือพระเจ้าห้าพระองค์ ขวามือที่เป็นเจดีย์ แหลมๆอยู่นั่นก็คือมณฑป ครอบรอยพระพุทธเจ้าสี่พระองค์นะครับ ซึ่งเป็น รอยพระพุทธเจ้าเก่าแก่มากนะครับสำหรับ จังหวัดชัยนาทนะครับ เพราะฉะนั้นเขาลูกนี้ก็เลยเป็นวัดทั้งเขานะครับ เพราะว่าจะมีวัตถุโบราณก็คือ รูปรอยพระเจ้าสี่พระองค์ ก็ดูความคืบหน้าก็น่าจะ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แบบแล้วนะครับสำหรับพระเจ้าห้าพระองค์ ส่วนมณฑปนั้นเสร็จไปตั้งนานแล้วนะครับ ดูทัศนียภาพโดยรอบ นั่งถ่ายรูปอยู่นี้ก็จะมีน้องกวางน้องนกยุงมาให้กำลังใจอยู่ข้างๆนะครับ นี่ <laughs> เราทำอะไรอยู่ในสายตาเขาหมดเลย เขานึกว่าเขาจะได้กิน อาหารนะครับ ก็ แดดมันร้อนมันก็เข้าใต้ร่มต้นไม้ต้นเล็กๆกันนะครับ นกยุงก็กำลังจะเดินมาทักทาย เดินมาเป็น สง่างามมากตัวนก ยุงตัวเมีย เดิน พวกนี้ไม่กลัวคนนะครับ ถ้าดูแล้วมันไล่เตะเลย <laughs> ไม่เคยกลัวคน เยอะด้วยนะครับในวัดรอบเขามีเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย ก็ยังถือว่าเป็นเขาที่สมบูรณ์อยู่แต่ว่าต้นไม้ก็ยังต้นเล็กๆไม่ต้นใหญ่ อันนี้เขาก็จะมากิน แตงโมนะครับตัวนี้ กินเม็ดแตงโม นกยุงตัวเมีย2ตัว แล้วก็นกยุงตัวผู้ ซึ่งขนหางมัน เขาเรียกอะไรมันร่วงไปแล้วมันกำลังเกิดใหม่ นี่นะครับ หางที่เขาลำแพนกำลัง จะงอกออกมา